ก็ เซนเวิลด์ เซนเวิลด์ก็ได้กินอร่อยนะ
เดี๋ยวหนูแตกประตู
หนูเดินทางไปเซ็นทรัลเวิลด์ใช้เวลา 42 นาทีถึง
อ๋อใกล้เคียงกันเลย อันเซนเวิลด์ก็ได้ใกล้ดี
เพราะว่ากว่าพี่พีจะใช้เวลามาถึงเมกะบางนาน่าจะนานกว่า
ใช่ค่ะใช่
กลัวหนูมากลับมาขายของไม่ทันเหรอ
หนูก็ได้ไปป๊อป หนูก็ได้ไปป๊อปมาร์ทแล้วนะทันถ้าออกจากที่นู่นประมาณ6
แล้วพี่พี
โมงทัน
ขายมาขายของกับหนูปะ
เดี๋ยวไปขายด้วยก็ได้แต่ว่าอยู่ไม่ดึกนะ
แล้วพรุ่งนี้ให้พี่บอลไปรับพี่พีไหมล่ะ
เออก็ดีนะคะ
ฮะอาการเขาไม่ปกติอะ
<laughs> อะไรนะ
เขาเป็นไรอะ พี่พีเป็นไรอะพี่พีไม่ปกติอะพี่จุ๋มช่วยหนูด้วยหนูกินน้ำตาลดีกว่าวันนี้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ประหลาด
หนูลดความอ้วนสำเร็จแล้วเหรอ
สวยไหมพี่จุ๋ม
อืม สวย ของที่เขียนเอาไปยังปะ
ช่องจริงไหมคะ หา sis
หนู หนูเป็นตัวปลอมเหรอ
sis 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 ถามว่า ช่องจริงไหมคะ sis ฮัลโหล sis แล้วนี่คือใคร ฉันมีเรื่องหนึ่งวัน แสนแสนคอมเมนต์อะ ฮะ sis เอ็นดู sis นะ ใส่แหวนอะไรมาวันนี้พี่พีท
ไอ้ร้านหน้าหมู่บ้านแม่งงกชิบหายเลยไอ้เนี่ย
ว่าแล้วว่าต้องใส่ชาแนล
ให้แอมมันซื้อลิ้นจี่ปั่นมันให้เม็ดเดียว
ใส่ด้วย
อะไรคะ
ลิ้นจี่เม็ดเดียว
ได้อยู่ค่ะ
เขาไว้ข้างบนไง
เม็ดเดียว
ก็เม็ดเดียวเขาโชว์ไว้เป็นของพ็อปไง
ปกติ ปกติพ่อสั่งลงไปซื้อเอง2-3 เม็ด
ลิ้นจี่แพงมั้ง
ฮัลโหล
ช่วงนี้กี่หายาก
ทางไหนครับ อ๋อครับผม
กี่หากันยากช่วงนี้
ซิดแกงฉันน่ะ sis
อ๋อ
จุ่มไม่เห็น
ก็มีหางตาที่แดงๆก็คุยกับคุณหมอแล้วฮะ ครับครับ
อะไรดีกินใส่ดีกว่า
อ๋ออาจารย์บอกไม่เป็นไรไม่ต้องทำอะไร ครับ ครับผมครับครับขอบคุณครับครับ มาสองไมค์เลย <laughs> ของใครเอ่ยของคุณลี
อันนี้อะไรนี่กล่องสุ่มเหรอ เอาไปไว้ห้องนู้นก่อนได้ไหม
เดี๋ยวขายอันนี้
ฮะ
เป็ด
เอาเหรอ ขายไปขาย ไปนี่
อุ๊ยมันหักเลยอ่ะ พี่พีในแมปพี่พีกี่นาทีถึง
มันจะขับผิดกฎหมายกันไปถึงไหนวะเสียกันเลย
ที่หนีบผมยี่ห้อ GHB ค่ะ
50
พอดีหนูออกจบ
อืมแน่นอนเป็นสีขาว
ลุคของผมในวันนี้นะคะทุกท่าน
เดี๋ยวว่าไง
มันก็จะประมาณนี้ ห้อยตัวอะไรไปดีวันนี้ พีชไหม
โอ้โห คอมเลนเต็มเต็มครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยโดนปรับ500นายชัยกรมีได้ไง
ลาบูบู ห้อยพี่บู ห้อยพี่บูดีกว่า
จุ๋มเย็นนี่ทำมันนั้นให้กินหน่อยนะ
ผักนี่เหรอคะ
อืม กินกับโมเดล
เดี๋ยวไปหุงข้าวก่อนถ้าอย่างนั้น
อืม มีไข่พะโล้มันคงไม่เอา มันคงจะกินใช้เกียมฉายมากกว่า
เดี๋ยวไปอันนี้ก่อนค่ะ
ห้อยพี่บูแล้วกันวันนี้ ไม่ห้อยเลยจบ พี่บูใหญ่ไปอะลูก ไม่ห้อยแล้ว เกะกะ เปลี่ยนใจ กระทันหัน Care Bear ไหม ลุงลังว่ะเลิกไม่ห้อยละ จบสระอบ แจกกันคืนนี้นะสาวสาวทุกท่านนะคะ เย็นนี้เจอกันนะขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอถ่ายรูปได้ไม่กัดไม่ดุ แหกหัวเฉย ลูกอาซิมวันนี้ บ๊ายบาย